สวัสดีครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นนะครับ PUBG บนคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับการติดตั้งPUBG Mobile นะครับบน BlueStacks นะครับหลายคนคงถามว่าเฮ้ยแล้วจะมาติดตั้งเล่นบน BlueStacks ทำไมนะครับก็คนที่เครื่องไม่รองรับแล้วก็มีคอมพิวเตอร์นะครับผมซึ่งถามว่ามันเอาเปรียบคนที่เล่นบนมือถือหรือเปล่าอันนี้จะไม่เอาเปรียบนะครับเพราะว่าตัวเกมตัวเนี้ยของ PUBG เนี่ยระบบ Matchmaking นะครับหรือว่าระบบสุ่มนะครับ สุ่มผู้เล่นนะครับมันจะ match มาให้เจอกันถ้าใครใช้มือถือมันก็ให้เจอกับมือถือถ้าใครใช้ Emulator จำพวก BlueStacks จำพวกนี้นะครับมันก็จะให้เจอกับคนเล่นบนคอมเหมือนกันนะครับก็ถือว่าไม่เป็นการเอาเปรียบกันนะครับสิ่งแรกเลยนะครับที่เราต้องมีคือ โปรแกรม BlueStacks นะครับให้เราพิมพ์ BlueStacks ใน Google นะครับอย่างนี้ก็ได้ก็มันจะเนี่ยมีเว็บ bluestack.com ให้นะครับหรือเราเข้าไปที่ bluestack.com นะครับแล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชั่น 3 นะเวอร์ชันที่ผมดาวน์โหลดนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่ เราทำการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราทำการติดตั้งนะครับผมโอเคต่อไปเดี๋ยววิธีการติดตั้ง PUBG เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมโอเคครับหลังจากที่เราดาวน์โหลด BlueStacks มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราทำการดาวน์โหลด PUBG Mobile นะครับวิธีการดาวน์โหลดก็คือเราต้องเข้าไปที่ Google Play นะครับก็กด Google Play ไปเลยนะครับจากนั้นเนี่ยมันจะมี PUBG Mobile นะครับหากใครหาไม่เจอนะครับให้พิมพ์คำว่า PUBG Mobile นะครับก็จะมี Pop up เด้งขึ้นมาจากนั้นเราก็กดเข้าไปครับผม นะฮะจากนั้นก็กดปุ่มติดตั้งเลยครับ โอเคแล้วก็กดยอมรับไปครับแล้วก็กดดำเนินการต่อไปครับเพียงเท่านี้เราก็รอเล่น PUBG ได้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนถัดไปกันเลยดีกว่าครับผมครับต่อมาเรามาดูข้อดีของการเล่นด้วย BlueStacks บนคอมนะครับอย่างแรกเลยก็คือมันจะเล็งยิงนะครับอะไรแบบนี้ง่ายขึ้นเพราะว่าเกม FPS เนี่ยแบบว่ามันมุมมองนะเวลามันหันกล้องอะไรแบบนี้มันยากนะก็จะทำให้ง่ายขึ้นนะครับหลายคนมองว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่โกงคนอื่นนะครับแต่จริงๆเกม PUBG Mobile เกมนี้นะครับถูกออกแบบมาให้นะครับคนที่เล่นกับคอมก็จะเจอกับคอมนะฮะคนที่เล่นกับมือถือก็จะเจอกับมือถือซึ่งตัดปัญหาตรงนี้ไปได้เลยนะครับส่วนข้อดี ต่างๆนะครับ ก็มีมากมายนะ ก็ถ้ามือถือเราไม่รองรับกระตุกอะไรแบบนี้ก็เรามาเล่นบน PC ก็ PC มันแรงกว่า มันก็ไหลลื่นอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดอะไรแบบนี้เวลาลงแรงนะครับ หรือว่า เวลากำลังเล่นอยู่เราจะได้ที่1อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะมองตัวคนที่วิ่งอยู่เนี่ยได้ชัดเจนนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็มันจะมีระบบ Pica Point นะครับ ที่อยู่ใน BlueStacks 3 นะครับ ก็อยู่ที่ศูนย์รวมแอปนะครับ แล้วก็จะเป็นเมนูสุดท้ายนะครับ นะฮะส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะมีมินิเกมให้เล่นนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็น Alien Invasion นะครับก็เวลาเราเล่นก็จะได้รับของรางวัลนะครับมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เก้าอี้ gaming นะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดเมาส์จอยพวงมาลัยนะครับ โดรน รวมไปถึง gift card ของ Android ก็ยังได้เลยนะ โดยที่เราต้องมาเล่นตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับ มันก็มีตรงเนี้ย Pica นะครับเนี่ยให้เรานี่นะครับ Pica Point ก็กดด้านบนนะครับ ด้านบนมุมขวาที่ตัว P สีเหลืองๆนะครับ เนี่ยมันก็มีแจกของรางวัลมากมายนะครับ ก็สามารถที่จะชิงโชคได้ด้วยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆกันเลยดีกว่านะฮะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเปิด นะครับตัวเกมนะฮะพอเราเปิดตัวเกมปุ๊บนะครับ ตรงนี้เนี่ย BlueStacks นะครับเขาจะแนะนำมานะครับว่าเราสามารถที่จะกด F1 นะครับ เพื่อที่จะเข้าโหมดเกมนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเล่นกับ ID ผมให้ดูเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนการตั้งค่าของปุ่มนะ เดี๋ยวก็กดนี้มาก่อนนะครับกดปุ่ม นะครับ เนี่ยก็สามารถที่จะกด เปลี่ยนปุ่มต่างๆได้เลยตามใจชอบนะครับ ไม่ว่าเราจะกดปุ่มอะไรนะครับ ตรงไหนก็สามารถเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มได้นะครับ ที่ปุ่มคีย์บอร์ดตรงนี้นะฮะ ในเรื่องของการตั้งค่าปุ่มแล้วก็สามารถตั้งค่าได้ตามความสะดวกเลยนะครับหลังจากตั้งค่าเสร็จเราก็กด save นะครับ แต่ถ้าเรา ตั้งค่าไม่ถูกต้องไม่อะไรแบบนี้ก็กดที่ Restore นะครับ โอเคนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะ ว่ามันจะแบบว่าขนาดไหนกันนะ เวลาเล่นมันจะยิงคมหรือเปล่าดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองหลายๆปืนเลย ไปดูกันเลยครับผม ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทีละปืนเลยแล้วกันนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาต่อยอะไรต่อยอะไร <laughs> นี่ ยิงดับไปหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวลองทีละปืนแล้วกันนะ เริ่มจากปืน M16 ก่อนนะ ตอนนี้เก็บได้ M16 นะครับ นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าส่องกับลำกล้องอะไรแบบนี้มันกระตุกหรือเปล่านะฮะ โอเคครับผมตอนนี้ก็เก็บของมาได้พอประมาณนะครับ ตอนนี้ก็มีลำกล้องแล้วนะโอเคเดี๋ยวลองส่องดูครับผม นี่ครับยิงไม่ค่อยกระตุกนะเวลาแพนอะไรเนี่ยนะครับ กล้องคูณนะครับก็ไม่กระตุกนะ โอเคครับผม ได้อยู่เลยแหละนะครับการกระโดดอะไรแบบนี้นะครับ ไม่กระตุกไม่กระตุกนะครับก็ถือว่าลื่นไหลเลยทีเดียวนะครับก็สามารถที่จะปรับนะครับ ตามขนาดได้นะครับผมว่าคอมของใครแรงก็ปรับไปดีๆเลย นะครับคอมของใครไม่แรงก็ปรับต่ำได้นะมันสามารถที่จะไปตั้งในการตั้งค่าได้นะครับของ BlueStacks ยิงนี่อย่างคมเลยนะ โอเคครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูเกมถัดมากันครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเกมไปเรื่อยๆนะ โอเค ตัดมานะครับ อันนี้ก็ ยิงกับปืน สกานะสกานะครับผม โอเค สกานี่เป็นปืนดังนะเป็นปืนที่ยิงดังมากเลย ก็ติดลำกล้องเรียบร้อยนะลองดูว่า เล็งมันตุกหรือเปล่าไม่ตุกนะ โอเคครับก็เก็บคิวไว้สบายๆนะ ก็ค่อนข้างที่จะลื่นเลยแหละนะครับสำหรับโปรแกรมนี้เนี่ยนะครับ แจม ทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ ก็ไม่ต้องลาม่ากันนะว่าใช้คอมหรือใช้มือถือนะฮะเพราะว่าถ้าใช้คอมเนี่ยก็พวกที่ใช้คอมจะเจอด้วยกันนะครับ โอเคเป็นไงนะครับ เรียบร้อยคอมผมอาจจะไม่แรงนะ นะครับก็สามารถที่จะปรับได้ตามความแรงนะครับของคอมเลยนะครับในตัวเกมมันก็มีให้ปรับนะว่าให้ปรับประมาณไหนนะครับให้ลื่นไหลหรือว่าสมจริงหรือว่าอะไรยังไงนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เป็นปืนอีกชนิดหนึ่ง นะครับอันนี้ไม่ใช่สกาแล้ว นะครับก็เป็นปืนกลไรเฟิลเหมือนกันนะ โอเคลองยิงดูครับดูดิ อย่างคมครับผมอย่างคม แม่นมากครับผม ได้อยู่นะครับ ลื่นไหลนะเวลาวิ่งในป่าหญ้าอะไรแบบนี้ก็ยังลื่นไหลนะไม่กระตุกนะฮะ เวลาบวกก็ไม่กระตุกนะก็ถือว่าโอเคเลยแหละนะครับก็สำหรับใครที่ไม่มีมือถือหรือว่ามือถือไม่รองรับ PUBG แต่ว่าอยากเล่น PUBG นะมีคอมเนี่ยแนะนำตัวนี้เลยนะครับเป็น BlueStacks นะโอ้โหยิงอย่างคมดูดิ โดนหัวเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ย โอเคต่อมานะฮะเดี๋ยวมาลองเป็นลูกซองกันบ้างนี่ยิงไกลครับ ได้อยู่นะได้อยู่นะครับ เจ๋งเลยแหละนะครับ ก็อาจจะมีแบบว่าถ้าคอมใครแบบว่า สเปคต่ำนะก็ต้องปรับไปตามเรื่องของมันนะ ปรับตามเครื่องอะไรแบบนี้นี่ยืนจ่อยิงให้ดูเลยกับลูกซอง นี่ เรียบร้อยครับผม ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับนะ ลองหลายปืนเลยนะก็ เยี่ยมเลยนะแต่ละปืนนะครับผม นี่ก็ลูกซองอีกนะเนี่ยนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ลองไปโหลดมาเล่นกันดูนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะครับในรายละเอียดนะครับก็นะ อย่างว่านะครับผม คมจริงนะครับ สุดยอดสุดยอดโปรแกรมนี้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีมือถือหรือมือถือไม่รองรับนะครับ มือถือมีปัญหาอะไรประมาณนี้นะครับไม่ลื่นกระตุกนะครับก็เปลี่ยนมาเล่นบนคอมได้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งนะครับโอเคครับหากใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญคืออย่าลืมกด Subscribe ครับแล้วเจอในคลิปหน้าครับผม